ขาห้อยไหนเดียวนี่
ขาห้อยใดเพิ่นน่ะ
ขาห้อยได้เสียวมาให้
อ่าพาพี่พาน้องเบิ่งเบิ่งตัวหกสิบโลละหกสิบอยากได้
ครับโลละหกสิบนี่ครับนี่
นี่นี่นี่นะครับ พี่น้องครับ
สิขายให้บังนี่บังยังว่าทัดสู่อยู่เดียวนี่
เอ่อห้าติมนั่นห้าติมกับลังเล่อยู่นะครับเพราะในตัดสินโลละหกสิบบาทเด้อครับเด้อนี่มีทั้งเบิร์ดสี่ตัวบ่ครับ
สี่ห้าตัวเนี่ยครับ
ห้าตัว
ได้เลยครับโลหกสิบจัดเลย
ห้าตัวอ่ะ ผู้ใดอยากได้อ่ะ โอ้ยพี่น้องเนี่ยเวลาว่างนะครับเด้อ จิกเส้นกันพี่น้องโยนเส้นกัน เว้ย นี่พี่น้อง <laughs> มาตลาดนัดงัวเด้อพี่น้องนะ ครับ
ทั้งเหนือแน่ทั้งเวียดแน่
นี่ครับพี่น้องครับ มันนี่ขอกบ่เต็มเด้อครับเด้อ
ว่างเลยทั้งผมก็ว่า
ว่างนะครับพี่น้องครับเหมือนนี้
บอกว่า
ขอกว่าง แต่ว่าที่เห็นสื่อนี่คือเป็นใส่ใหญ่เนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัดมันยางครับอำเภอวารินนะครับจังหวัด อุบลราชธานีครับมื้อนี้เป็นมื้อรองครับเป็นวันพุธนะครับใจจริงนั่นว่าสิเอางัวเขามาขายแต่ว่านัดกันเคลื่อนอ่าคาดเคลื่อนนะครับก็เลยแวะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับว่าบรรยากาศมื้อรองนะครับสิคึกคักซัมเมอร์วันอาทิตย์บ่นะครับเดี๋ยวเราสิไปย่างชมตลาดนำกันครับไป รุมเบิ่งงัวตัวเดียวครับพี่น้องครับ
เอาห้าพันครับเอาซ้ำทุนนะ
คนหลายครับพี่น้องครับ
เออเออเอานับครบแล้วบ่ครับนี่ แน่ครับบ่ครบเลยดีผมไม่ว่าสิ โอ้สี่หมื่น
นับเอาในแม่เหรอคือสิบ่นับ
โอ้เห็นเจ้าบ่นับหว่านึกว่าจะนับ
ปิดแล้วพี่น้องปิดแล้ว
โอ้ขายงัวอยู่ลุงทานโนด
สี่หมื่นหาครับ ห้างโตกับห้างนะครับพี่น้อง ต่อก็ล่องกันอยู่นะครับพอห้าติม นะครับเดี๋ยวสิถามห้าติมนะครับตังว่าเป็นจังไดแน่นะครับกำลังต่อรองกันอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ
ต่างประเทศนั่นน่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นจังไดบรรยากาศมื้อนี้
บอกแน่ว่าจะ
วันนี้หัวแพนแน่อยู่
งัวแพง
แม่
ครับสำหรับห้าติมงัวแพงด้วยครับเด้อนะครับ
ก็ได้ล่ะ
มื้อนี้ มันถอยดากเพิ่นนะ
ถอยดักเนี้ยไปเห็นเลยนะ
ครับ บัดนี้ว่างัวเนื้อเป็นจังไดซุมื้อนี้ งัวเนื้อก็ราคาปกติอยู่ทรงๆบ่บ่ขึ้นบ่ลด ครับงัวเนื้อก็ราคาปกตินะครับสำหรับห้าติมนะครับมื้อนี้เลาะเบิ่งงัวนะครับเลาะเบิ่งงัวคือเก่า
มันเห็นนี่น่ะเหตุ
งัวตลาดมือร่องห้าติมว่าแพงแน่นะครับพี่น้องครับแพงแน่งัวงัวก็บ่หลายนะครับในห้างก็ในห้างเขาหลายบ่มื้อนี้
ว่าหลายป่ะน่ะ
ในห้างก็บ่หลายส่วนหลายวันอาทิตย์สิเขาสิมาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เยอะใช่
นะครับเขาสิมาวันอาทิตย์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สี่ตัวนี่
สี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่
ซีโต้แล้วซีโต้ลกกะลา
โอ้
ลกกันล่างอยู่สาย
นี่เพิ่น เว้ากันอยู่นะครับพี่น้องครับกำลังหาซื้อหาขายเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องครับห้าติมครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
เก้าสองเก้า
ครับ
ศูนย์หกสามหนึ่ง
ครับผมผู้ใดอยากได้งัวเนื้อ
ผู้ใดอยากได้เนื้อให้โทรสั่ง
ครับผม
ผู้ใดอยากได้เนื้อโทรสั่ง
ครับผม
ผู้ใดอยากขายงวงงามๆก็โทรบอก
ครับผม
มาผูเด้อบ่เป็นพ่อแม่
งัวผูงัวผูงามเอางัวผูงามเอาอัปเดตมันเป็นจังไดซื้อไปสามตัวสี่ตัวเหรอ
ไปแล้วสองตัว
ไปแล้วสองตัว
เออตัวใหญ่
อ๋อกระลง พม่าคือเก่า ลงพม่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวงามลงพม่าเด้อครับเด้อสำหรับ
ไปแล้วไปแล้วสองตัว
ห้าห้าติมนะครับกะ
เหลือตัวนึงเจ็บขานั่นแหละเหลือ
อ๋อเหลือตัวเจ็บขานะครับโอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
ไอ้อันนี้ก็โลหกสิบจัดการกันรอดแต่ว่าครับ
อ่านี่ตัวนี้เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเปิดราคาอยู่โลหกสิบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับครับ
นี่นะครับ
ขาห้อยไหนเดียวนี่
ขาห้อยใดเพิ่นนะ
ขาห้อยได้เสียวมาให้
อ่าพาพี่พาน้องเบิ่งเบิ่งตัวหกสิบโลละหกสิบอยากได้
ครับโลละหกสิบนี่ครับนี่
นี่นี่นี่นะครับพี่น้องครับ
สิขายให้บังนี่บังยังว่าทัดสู่อยู่เดียวนี่
เอ่อห้าติมนั่นห้าติมกับลังเลอยู่นะครับเพราะในตัดสินโลละหกสิบบาทเด้อครับเด้อนี่มีทั้งเบิดสี่ตัวบ่ครับ
สี่ห้าตัวเนี่ยครับ
ห้าตัว
ได้เลยครับโลหกสิบจัดเลย
ห้าตัวอ่ะ ผู้ใดอยากได้อะ น้ำเพลินนะครับงัวประมาณ
สองร้อยนิด
ประมาณ สองร้อยสองร้อยกว่าๆนะครับบืนใส่สามร้อยก็มีนะครับเด้อ นี่
สองร้อยห้าสิบสองร้อย
สองร้อยห้าสิบนะครับสำหรับห้าติมเพิ่นว่าราคาอยู่สองสองร้อยกว่า นะครับ ผู้ใดอยากได้ มีอยู่ห้าตัว กิโลหกสิบบาทสั่งเอาโหลดนะครับสมัครสั่ง เอาฝากเบอร์เนี่ยในห้อย
ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
เจ็ดหกเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดครับ
หัง
ผมบ่มีผมบ่มีเมีย
หัง
โอ้
หังหยังก็อ๋อ
คนมามีเมียครับ
เออคนบ่มีเมีย
ครับผม
คนบ่มีเมียนะครับเด้อเออ
เดี๋ยว
เขาถือใจหัวหน้าเจ๊
ลูกพี่จะคนไม่มีเมียเลย
เออ คนบ่มีเมียผู้ใดอยากได้
นี่นี่นี่คนบ่มีเมีย
ใครว่าเขาดูเวียนหัวยาว
เออ
นี่ละ
แม่ก็บ่มีก็ความเป็นจริงตัว
เออเอาความเป็นจริงเออความเป็น
เออ
เอาไหนปลาตัวไหนครับ
จริงเด้อ อยากได้อยากซื้ออยากหาเด้อครับเด้อ สั่งกิโลกับสั่งขายเป็นโตกับเป็นขาย
ขายมาเดี๋ยวนี้มันขายจะฝากขายเลย
พี่น้องงัว แม่ลูกงามๆครับพี่น้องครับถามงัวงามเพิ่นนะครับสวัสดีครับนายห้อยครับ สวัสดีครับนี่นายห้อยรูปหล่อครับพี่น้องครับ จักบาทเนาะ
นี่สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดแม่ลูก
แม่นครับ
แม่ลูกนะครับเด้อแม่ก็งามครับพี่น้องครับลูกก็งาม แม่เพิ่นสถานะเป็นจังไดท้องหรือยัง
ห้องครับ
ท้องแล้ว
แม่น
จักเดือนเนาะ คิดว่า
สิเข้าหกเดือนแล้วครับ
แม่เพิ่นสิทอดเขาหกเดือนแล้ว ลูกเพิ่นได้จักเดือนเนาะ
ลูกมันปีกว่าๆ
ปีกว่าๆ
แม่นครับ
โอ้ลูกพ่อใดพ่อหูบ่
ได้นะครับ
ลูกลูกพ่อใดลูกพ่อใด
ลูก
ลูกเพิ่นนี่ไหมนี่งามๆนี่ไหม
อ๋อ
เป็นงัวซื้อเข้ามาอีก
งัวเลี้ยงมัน
เป็นงัวเลี้ยงของเจ้า
แม่นครับ
อ๋อ ลูก
ซื้อมาตั้งแต่ลูกมันยังน้อยน้อย
อ๋อฮู้ฮู้บ่ว่าลูกตัวใดลูกพ่อใด
บ่รู้ อันนี้ลูกแรกครับตัวนี้
อ๋อลูกแรกของเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ลูกแรกบัดนี้ผสมผสมไว้พ่อใดก็
พ่อพันธุ์บ่ครับ
ได้แมนแมนผสมผสมกับพ่อใด ครับ
มันมีใบอยู่
นี่ นี่ครับมีใบเด้อครับน้องเพิ่นว่าเด้อ
ว่า
นี่นะครับ
เค เอฟ เจ็ดสอง
โอ้นี่ขวัญใจไอ้สีประดู่ตัวใหญ่ครับตัวจริงพ่อพันธุ์เพิ่น
ไอ้สีไปดู ของวิไลฟาร์ม
ครับผมผสมกับไอ้สีประดู่นะครับเด้อนี่งัวเพิ่นสี่หมื่นเท่าใดก่อน
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปดราคาต่อรองได้
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องสี่หมื่นแปดพันเด้อครับโอ้งามกว่าหมูในตลาดละมื้อนี้ นะครับงัวเพิ่น สูงดีครับพี่น้อง สวย ซื้อ สองได้สามนะครับเด้อทองหกเดือนรับประกันบ่
รับประกันครับ
รับประกันนี่ครับหางกระยาวดีรับประกันตำหนิพร้อมนะครับเด้อในหางในหอยเพิ่นว่า นี่ สวยครับพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดเขาอย่างดีครับงัวงามครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิทุกอย่าง มีเอามาจากตัวมื้อนี้
มาสองตัวนี่
โคมนี่ล่ะ
แม่นครับ
โคมนี่อ้าฝากเบอร์เพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นำ
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
หกเจ็ดสาม
ครับ
สามเจ็ดสาม
ครับผมห้อยหยังก็
ได้นะครับ
ห้อยห้อยหยังก็
มาเฟียครับ
มาเฟียโอ้ซื้อมาเฟียเด้อพี่น้องเพื่อซื้อในหอยมามาได้ใส่นอ
มาตั้งแต่เราสโกครับ
เราเสือโคกอุบลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เด้อ งัวเพิ่นผู้ใดสนใจพี่น้องงัวเลี้ยงนานี่ หญ้ากำลังปงกำลังงามพี่น้องเอาไปกินหญ้าเด้องัวโครงสร้างใหญ่ๆอุ้ยแม่เพิ่นสูงนะครับร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพุ่นละ
แม่นครับร้อยสี่สิบบวกอยู่
แม่เพิ่น ร้อยสี่สิบบวกเด้อครับเด้อลูก แม่เพิ่นก็สูงลูกเพิ่นก็สูงนะครับโครงสร้างดีครับพี่น้องครับผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยง นะครับแนะนำเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับเด้อโทรมาหาหอยมามาเฟียได้เอาฝากเบอร์อีกครั้งนึงนะเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับผม
หกเจ็ดสาม
ครับ
สามเจ็ดสามศูนย์
ครับโอเคมันนี่ให้หอยมาเฟียมันมันครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่หอยมาเฟียครับนี่งัว เป็นตะเลียงครับพี่น้องครับนี่งัวเป็นตะเลียงเดี๋ยวถามหอยเพิ่นนะครับ ถามหอยเพิ่นเนี่ยนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับเออผู้ไทยโอ้ยแน่นอนนะครับแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับว่าเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันนะครับเด้อพี่น้องนี่แม่ สวยๆนะครับหัวหลุนอ่างเลิกๆพี่น้อง อ่างกันเลิกนะครับ งัวงามงัวใหญ่เพิ่นนะครับสถานะเป็นจังได
นะครับ
สถานะเพิ่นเป็นจังไดเนาะ
ยังบ่ทันท้องครับท้อง
ยังบ่ทันท้องเนาะ
ท้องว่าง
ท้องว่างเด้อครับเด้อ โอ้แต่ว่ามีลูกแล้วตัวหนึ่งนะครับมีลูกมาแล้วนะครับพี่น้องครับแต่สถานะท้องว่างเด้อครับเด้อนี่งัวเพิ่น งามอีหลีนะครับสูงกับประมาณเกือบร้อยสี่สิบพี่น้อง แข้งขาดีรับประกันบ่หัวหน้า
ครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับแต่พอท่านรับบาทองละ
อ่านะครับ แต่ว่าความทองความทองยั่งเนาะ
บ่ท่านได้ทองว่าง ครับทองว่าง
นะครับความทองทองว่างนะครับเด้อนะครับเพิ่นว่าแต่ว่ารับประกันตำหนิทุกอย่าง สูงก็สูงดีพี่น้องนะครับ
โดนธรรมชาติพร้อม
อ่างลึก โลนธรรมชาตินะครับหางเหืองยาวดีครับ อ่ะเอามาจากตัวมันนี่
ประมาณสิบสามครับ
สิบสามขายไปตัว
ไอไปเก่าครับ
ขายไปเก้าพี่น้อง ขายเก้าเด้อครับ เด้อบอได้ธรรมดาขายไปเก้าตัวร้อยได้ขายดีรุ่นใด
หมื่นนี่ครับไต่หมื่นเนี่ย
ไต่หมื่น
ครับหมื่นหนึ่งไต่หมื่นนี่ละราคาดี
มือ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งกับไต่หมื่นเด้อครับ เด้อเพิ่นว่าขายดีใช้ตัวเหลือของเฮาเนี่ย
ครับแม่สาว
แม่สาวเอาย่างย่างย่างเบิ่งย่างเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับตัวเหลือของเพิ่นเด้อครับ เด้อ นี่นะครับแม่นี่ว่าเท่าไหร่ตัวเหลือนี่
ตัวนี้ว่าหมื่นแปดพันหาครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้องครับ แม่สาวความผสมบ่ คิดว่า
ยังครับยังไม่ทันพร้อมหรอก
เป็นสาวกำลังเนาะ
เอากับปีสองเดือน
กำลังปีสองเดือนนะครับเด้อเพิ่นว่า หมื่นแปดพันห้าร้อยเอาอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้หมื่นสามครับ
หมื่นสาม นี่ครับพี่น้องหมื่นสามพันเด้อพี่น้อง หมื่นสามพันแม่สาวคือกันอ่ะอีก
เมียสาวกันครับ
ตัวหนึ่ง นี่นะครับ แม่ใหญ่ๆแม่เปรียวนะครับ
ครับเมียเปียว
พี่น้องครับ แม่นี่ ว่าเท่าไหร่แม่นี่
หมื่นหกครับ
หมื่นหกพันนะครับหมื่นหกพันโอ้นี่ตัวนี้ก็ผู้ใดสนใจนะครับ พี่น้องครับเอามาสิบสามเหลือเก้าครับเบิงเบิดสุดตัวแล้วเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
เหลือสี่ครับครับ
อ่าเหลือสี่ขายเก้าเหลือสี่นะครับเอาฝากเบอร์
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ครับผม
สี่สามเจ็ด
ครับ
สามสี่ศูนย์สาม
ครับห้อยยังก็
สมบูรณ์ครับ
ห้อยสมบูรณ์มาแต่ใส่
พี่บูรณ์ครับ
มาแต่พี่บูลมังสาหารนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ยุคอยุหลักมีอีกบ่
นี่ครับ
อยากเบิงไปเบิงได้
ได้ครับ
นะครับ หรือว่าอยาก ให้หางว่าให้นะครับ โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเอาฝากเบอร์หรือยัง
ฝากครับ
เอาฝากอีก
ศูนย์เก้าเก้าครับสี่สามเจ็ดสามสี่ศูนย์สามครับ
ครับผมเมื่อนี้ให้หอยสมบูรณ์มันๆครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อมื้อนี้สวัสดี
สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็
ครับผม
สวัสดีตลาดงัวบ้านย่าง
ตลาดว่า
วาลินเฮ้า
ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่สิบสองนะครับได้มา
วันพุธที่สิบสอง
เหมือนเดิมครับมาขายเฉาก๊วยคือเอาเฉาก๊วย
เจ้ากล้วยเอาเปิดให้พี่ให้น้องเมืองเรื่อง
ทรงเครื่องไทยอุบลนะครับ มีทุกอย่างแล้วก็
เรื่อง มีทุกอย่าง
ขายมานี่ก็อยู่ที่บ้านหกเจ็ดปีนะครับอยู่อยู่กับตลาดงัวบ้านเฮ้านี่แหละ
อืม ผู้ใดบ่ผู้ใดมาตลาดบ่ได้กิน แสดงว่า มาบ่ฮอด
ไผมาตลาดบ้านย่างบ่ได้กินเฉาก๊วยคือจังเพิ่นว่าแหละครับมาบ่ฮอดตลาดบ้านย่างเฮา
ครับ ครับผมเอาเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งนั้นเป็นตะกินปานใด
ต้องกินเฉาก๊วยครับสดซุมื้อนะครับ
นี่ครับพี่น้อง
เฉาก๊วยจะสดทุกวันทำสดวันต่อ้วันนะครับ
โอ วันสด
ผลิตเองนะครับ ผม
เฮ็ดเองพร้อม
ซื้อ ครับซื้อใบมันมาเฮ็ดเอง
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกเครื่องนะครับจะมีลูก้จาก
โอ นี่นี่ที่เด็ดมันอยู่หม่องนี้ล่ะ
มีลูกจากมีวุ้นแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นน้ำอ้อยนะครับ
ครับ
จะเป็นน้ำอ้อย
ครับ
เป็นคล้ายๆเป็นน้ำคาราเมลนะครับ ผม
โอ้นี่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 ที่เด็ดของเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม
พี่น้อง ผู้ใด
แล้วตัวนี้ก็คือน้ำแข็งเนาะคือสิบ่บ่ต้องเมืองนะครับเป็นน้ำแข็ง
บ่ต้องเบิ่งน้ำแข็ง
ถึงจะลดขั้นขั้นน้อยนะครับ จะใส่จังทีก็คือว่าเฮาสามารถกินได้ทุกคนผมไปได้หมด
ครับ ครับ อืม
ไผยกเมืองขึ้นวังไหนไปได้ครับ
ครับผม
ได้กินน้ำกัน
ไปกินน้ำกัน
ว่าได้กินรถนะครับ กินของอยู่ข้างในผมเอามาให้กิน
โอเค
ถึงรถมันจะขั้นน้อยมันจะอันนี้เพราะว่าผมเอา เอาเฉาก๊วยมาขายให้กินครับ
ครับผม ครับเอามีสูตรใดแน่สูตรเด็ดมันมีสูตรใดแน่
เอ่อนมแล้วครับ
สูตรนม
นมจับนมเพราะว่านมนี่มันมีประโยชน์
อ๋อ
แล้วก็พ่อค้าก็โชคดีได้จับนมเสมอ
ครับ <laughs> ได้จับนมเสมอของสำหรับของเพิ่นแสบอีหลีนะครับ
โชคดีมากๆ ได้จับนมเสมอจังใดก็ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็เฉาก๊วยส่งเครื่องไทยอุบลนะครับแต่แล้วขอบคุณหลายนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับนะครับ นี่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ ผมก็กินแล้วนะครับ ก็เลยว่าโอ้ยแสบนะครับให้เพิ่นได้
อาจจะว่าได้ใส่แมสจังใดก็อย่าดราม่าเด้อครับเด้อ
อย่าดราม่านะครับพี่น้อง <laughs> อย่าดราม่าอย่าดราม่าขายดีนะครับนี่อีกช่องหนึ่งก็ยังกินน้ำกันนะครับพ่อพี่น้องครับสวัสดีครับ
หวานเย็นชื่นใจ
หวานเย็นชื่นใจนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เว้าเกี่ยวกับงัวหน่อยๆเอาเพราะว่าเพิ่นมาตลาดเสมอเพิ่นพิจารณาสถานการณ์งัวเฮา
อ๋อตลาดงัวปะครับ
แม่นสถานการณ์งัวเฮา
ถือว่า ถ้าไผมีเงิน อยู่ธนาคารคิดหยังบ่ออก จังใดก็อย่าลืมมา มาอำมาหมุนซื้องัวน้ำกันครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงน้ำกันครับจังใด เฮาบ่ได้ลงทุนหลายเลยลงทุนแต่แห้งไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินนะครับ
อืม
ผมคิดว่า ช่วงนี้มันก็เป็นย่ำดำหน้าอยู่แล้วย่ำเขาเขียวหญ้าเขียวอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
จะได้หาไปเลี้ยงน้ำกันซอยเกษตรกรน้ำกันนะครับ
ครับ
รัฐบาลถึงจะเขาจะมีโอกาสซอยหน่อยเอาพวกเฮาเกษตรกรกันมาซอยกันครับ
ครับผม
พวกเราโตสองโตไปเลี้ยงน้ำกัน
ครับ
นี่หยัง
จังไดของอ้วนเลี้ยงแล้วมันอ้วนมัน
อีหยังอ่ะเพิ่น
ไปเวียดนามแล้วมื้อนี้
ใหญ่
เอาไปไปเบิดไปเบิดแล้วบ่ครับ
ประมาณสี่ร้อยกว่าตัวควาย
โอ้ไปเวียดนามนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปแล้ว
เพชรเข้มราชเด้อนี่เด้อ
เออครับผมเหมือนไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ครับมันให้มันหมานครับผม
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับวารินชำราบก็มี จุดบริการตรวจทองคือกันนะครับ เพื่อความ มั่นใจครับของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ พี่น้องครับ ก็จะมี คือกันครับพี่น้อง นี่นะครับผลออกมาแล้วนะครับ ผลออกมาแล้วครับพี่น้อง ผู้ซื้อผู้ขายก็สิได้มั่นใจครับ ทองอีหลีบอ ทองชัดเจนครับพี่น้องครับ ประมาณห้าเดือนนะครับพ่อพี่น้องครับ ทองเรียบร้อยนะครับเพจใบมาเลยนะครับเปิดมา เพจใบซื้อขายโหลด นะครับซื้อแตงว่าทองครับหอยนี่นะครับ พอหลายตลาดแล้วนะครับ เรียบร้อย ทองห้าเดือนนะครับ เรียบร้อยนะครับ เฮ็ดใบซื้อขายนะครับแม่นี่สิขึ้นน้ำหนักครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับขึ้นน้ำหนักแล้ว ห้าร้อยสิบแปดอุ้ยโค้งใหญ่เนาะ แม่นี่มันโค้งใหญ่ เป็นแต่ในในห้างคือได้ซื้อแต่ว่าม่านได้ไหม
โอ้อัน ผมเอาไป ให้เขาตอนนะครับ
อ๋อเอาไปเอาไปปล่อยต่อ
แม่นเอาไปไปต่อ
นะครับซื้อแต่งัวม่านงัวทองนะครับ
ครับเอาหัวทองอย่างเดียว
เอางัวทองอย่างเดียวต้องมีการรับประกันตรวจทอง
แม่นครับ
นะครับเพราะว่าไปเห็นเห็นพอกันอยู่หลายตลาดเนาะ
ครับแม่น
นะครับพอกันหลายตลาดส่วนมากเพิ่นสิเป็นงัวทองแล้วก็มีการตรวจนะครับเพื่อความมั่นใจว่าผู้ใดซื้อจากห้างเพิ่นนะครับทองแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่นตรวจทองค่าสนามตลอดนะครับคันบ่ทองนี่คือเพิ่นบ่ได้เอาไปนะครับเป็นจังได๋จึงมาเล่นแต่งัวทองมันเนี่ยขายง่ายจังซี่บ่
ก็ตามเฮาซื้อเลขแล้วมันได้รุ่น
อ๋อ <laughs> มันได้รุ่นเนาะ อ๋อผู้ผู้ผู้เพิ่นซื้อต่อก็เอาไปรุ่นเอาไปซื้อหนึ่งได้สองเลยบ่ต้องเลี้ยงโดน เนาะบ่ต้องผสมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้หอยนี่เพิ่นซื้อแต่งัวทองนะครับถ้าผู้ใดซื้อน้ำเพิ่นเด้อครับเด้อมั่นใจเพราะว่าเพิ่นรับประกันทองคันบ่ทองเพิ่นบ่ซื้อนะครับพี่น้องครับ
ท้องอยู่แต่ว่าสิมีลูกบ่มี
<laughs>
อันตรวจนั้นเพิ่นจังรับประกัน
แม่นครับ ทางนี้เพิ่นตรวจตลอดนะครับเพิ่นตรวจทองตลอดนะครับ
มันเอาว่า
นี่
ท้องมันมีคู่โตท้อง
บ่จักเบอร์ชื่อเบอร์บ่ได้
นี่นะครับเฮ็ดใบซื้อขายเรียบร้อยครับ รับประกัน
บ่จักเบอร์จะผมไปโทรเขาก่อน
รับประกันเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นฝากเบอร์คันพี่น้องจากใดงัวแม่ทองนำเอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
สามหกสาม
ครับ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับ
ครับคันผู้ใดอยากได้งัวทองเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองนะครับเด้อโทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับหาให้ได้ครับพี่น้องครับหอยยังก่อนครับ
ห้อยโอมครับ
หอยโอมนะครับเอ่อมาจากไสครับผม
เดชอุดมครับ
เดชอุดมเฮ้านี่ล่ะนะครับโอ้เหมือนนี้มันๆครับพี่น้องครับ
หาหมองสัมผัสอยู่อ๋อสัมผัสสัมผัส
นี่นี่นี่ครับพ่อใหญ่ซาแนลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้มาของหอยเอ๋หอยเอ๋สีฟ้าวๆเป็นจังไดก่อนครับ
ครับ หมดแล้วครับ
เหมือนแล้วมื้อนี้เอามาจากตัว
หมดแล้ว มาซีครับ
มาสี่เบิดเลย
ขายสองตัว
นี่ สองตัวนะครับพ่อมีพี่น้องครับ
หนึ่งหมื่นห้าร้อย
ไม่สองตัวคือถือแต่มือมื่นหาร้อยไหม
จักสิว่าจังไหนครับ
โอ้ตัวงัวเป็นจังไดหนอ
งัวเถิกงามครับ
งัวเถืองามสองตัว
แมน
หมื่นห้าร้อยครับพี่น้องครับ
เถิกที่จอมานำเสียเอ
เอ่อเอามาสองเอามาสี่เบิดแล้ว
ดี ดีกว่าฝากธนาคารแบบหลาย
โอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้มือนี่ซื้อว่าหอยมือร่องเป็นจังไดบ่ให้พี่น้องฟังมันเป็นมือร่องได้อมือนี่
ไปครับ
มือรักเป็นวันอาทิตย์อ่ะ
มือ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 รักเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์งัวมันหลายครับมันหายากมื้อนี้
ครับ
หาง่าย
อ๋อ
ครับมื้อนี้ราคาค่อนข้างถูกกว่าวันอาทิตย์
อ๋อคันผู้ใดมาซื้อ
มาวันพุธ
มาวันโพดมาขายเห็นมาวันอาทิตย์
ครับ
สำหรับหอยเอนะครับพอมีพี่น้องครับมาสี่เบิร์ดแล้วเอาฝากเบอร์
ครับ
สีฟ้าวๆมาเนี่ย
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับผม
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
ครับ หอยเอ
ครับหอยเอก
หอยเออยากซื้ออยากขายนะครับ
กันทราล่มครับ
กันทลาร่วมนะครับเอามือนี้ฟ้าวๆเอามันหมานครับผม
ครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีมาเบิ่งว่าหอยเอนะครับเด้อสองคม คมหมื่นตัวละห้าพันพี่น้อง ก็เลย นำมาเบิ่งเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่สองตัวพี่น้อง หมื่นห้าร้อยทำใบเรียบร้อยนะครับ พี่น้องครับ
แม่แม่ครับ
นี่
แม่สิขายกำไรจักบาทแม่บอกกันเด้อบัดนี้
เออนี่ผู้สื่อต่อครับพี่น้องครับ
ผู้ซื้อกำไรล้วนๆ
ผู้สื่อต่อเพิ่นนะครับ สื่อขายแล้ว หอยตำบักเอลด้วยครับด้วยหอยเอ
แม่ออกสั่งได้ไหม
แมวสั่งนะ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวกำไรจักบาทพี่น้องเฮาอยากได้
งัวหอยเอ โอ้ยไปพุ่น สีขึ้นรถยากๆนะครับพี่น้องนะ ต้องลบก่อน โอ้ยขึ้นรถยากพี่น้อง ถอยไปอีกแล้วครับพี่น้อง บริการถึงที่ครับพี่น้องครับ บริการถึงที่ครับพี่น้อง เห็ดเพาะนะครับกับ แมงกินูนครับพี่น้องครับซื้อขายเปิดตลาดซื้อขายเรียบร้อย เออจักบาทแบบเนี่ย ถุงละร้อยครับร้อยเพียงเพียงครับพี่น้องครับ
อยากบ่อยากก็เอา
เออร้อยเพียงเพียงนะครับพี่น้องครับร้อยร้อยเพียงเพียง บ่มีขาบ่มีบ่มีขาดมีเกิน บ่มี บ่มีเมียบดาแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อ เออคันใดแนวกินเมื่อเมียบดา
แม่นครับแม่น
ได้หยังมาขายมันเนี่ย
นี่แหละครับ
อ๋อน้ำกันเนี่ยก็ป๋านะครับโลละหกสิบ โลละหกสิบขึ้นสั่งน้ำหนักเอาโหลดนะครับหรือว่าสิพังโตด้วยครับเด้อ นี่ ยี่สิบ นี่ครับพี่น้องครับพอพันนะครับเด้อเพิ่นเอามาตลาดเมื่อนี้เมื่อวันพุธครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับเป็นจังไดนอพ่อพันธุ์เนี่ยว่าเท่าไหร่นอ
พอพันนี่สมเลยครับราคาถือพร้อม
เอ่อทั้งสมดีทั้งราคาถูกครับผมเปิดเปิดเท่าไหร่นอ
สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันนะครับสมดีซอเจ้าของบ่นอนี่เบิ่งนะครับ
โอ้ สูงพอสั่งเลยครับ
สูงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอุ้ยสูงของเพิ่นอีหลีเด้อนี่ สูงนะครับ
สีแดงดีครับ
สีแดงนี่เบิ่งไข่เบิ่งเรื่องนะครับ เพิ่นว่า ผสมดีครับพี่น้องครับผสมดีเอิ้นสามหมื่นสามหมื่นเท่าใดก่อนพ่อน่ะ
สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันนะครับเบิ่งส่วนถ่ายนะครับ ว่า พอพัน รอๆครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้เอาไปคุ้มฝูงนะครับเอาไปขึ้นรถเลาะนะครับเลาะสมเลาะเซิงนะครับเพิ่มรายได้นะครับอ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
ศูนย์หกสามครับ
ครับผม
ห้าสองสาม
ครับผม
ห้าเจ็ดห้าศูนย์ครับ
ครับผมห้อยหยังก่อน
นุ่มครับ
ห้อยนมมันจะใส่หนอ
สว่างวิวงศ์เลยครับ
สว่างวีระวงศ์โอ้เบิ่งทายางนะครับเด้อพี่ นี่นะครับพี่น้องเพื่อได้สมดีว่าเขาประมาณจักปีเนาะ
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่ากำลังขึ้นกำลังโคม
แม่นครับ
นะครับโอ้ นี่งัวเพิ่นพี่น้อง อยากเอาไปสมอยากเอาไปคุ้มนะครับราคาบ่สูง
ครับเอฟ ซี ศรีรัตน์ฟาร์ม
นี่ครับพี่น้อง
วันนี้สวัสดีตาลว่าบ้านย่างนะครับ
นี่
เป็นวันพุธ
ด้านท้ายครับพี่น้องโอ้งัวนี่เพิ่นได้สมดีสมเก่งครับพี่น้องครับ
ถึงสอง
ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ
เอ้าถือว่า
นี่หายปังปังเท่าไดป๋าขายยัง ขายแล้ว ซื้อไผซื้อบ่ซื้อ <laughs> แต่ว่าอันนี้มันซื้อแล้วซื้อแล้วเด้อครับเด้อ
ซื้อแล้ว ห้าร้อยครับ
หมื่นห้าร้อยบาท
โอ้ยมันจะซื้อขึ้นอย่าง
โอ้นี่เออ หมื่นห้าร้อยเด้อครับเด้อ แต่บางว่าสิไปทั้งนี้เพิ่นว่า สิตามดากกันอยู่นะครับพ่อพี่น้อง อาตา หมื่นห้าร้อยปิดแล้วนะครับพี่น้องครับหอยจากสำโรงเพิ่น มื้อนี้ขายแล้วนะครับหมื่น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องหมื่นห้าร้อยเอาไปส่งแล้ว ขายแบบบ่เงินไผเด้อครับ ว่ากะไปยากๆครับพี่น้องครับพี่น้องครับบรรยากาศฝั่งนี้เด้อครับเด้อ ตลาดควายนะครับพี่น้องก็เริ่มซ่าแล้วครับพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันเริ่มสวยแล้วนะครับเริ่มสวยแล้วนะครับนี่ก็พาพี่พน้องยางเขามาเบิงนะครับบรรยากาศ นี่นะครับมาพ่อ YouTube นะครับยูทูบเบอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสุทธิวัฒน์ฟาร์มนะครับหลายๆคนก็ได้เบิ่งคลิปเพิ่นนะครับเป็นจังไดราคาควายมื้อนี้
นี่ครับพี่ ราคากล้วยมือนี่ครับ
ครับ
ยังราคาน่าซื้ออยู่ครับ
นาซื้อบ่แม่นนาขายแม่นบ่
<laughs> น่าซื้อครับช่วงนี้ยังน่าซื้อราคาถือว่าย่อมเยา
<laughs> เอ่ อย่อมเยา
มานี่ยาเกิดใหม่ฝนตกใหม่ครับ
ครับ
ราคาย่อมเยานี่ น่าซื้อไว้
นาซื้อเก็บ
ครับน่าซื้อเก็บมานี้เขามีโอกาสเลือก
ครับ อ๋อมีโอกาสเลือก
ช่วงนี้
ครับ จาก
บ่คือช่วงก่อนนี่
ครับผมจากที่อายังสำรวจตลาดควายนี่เป็นจังไดราคานี่มีแนวโน้มสิขึ้นอีกบ่
ถ้าโตดียังมีราคา
อ๋อคันตัวดียังมีราคา
สำหรับควายนะครับผม
ครับผม
สำหรับควายนี่ถ้าโตดีๆนะครับผม
ครับ
ถ้าตัวได้ทรงลูกมาดีๆแน่นี่ราคายังดีอยู่ครับ
อ๋อราคายังดี
ครับเพราะว่ามันสิเขาแล้วคนเขาก็เอาไปเพี้ยนต่อ
อ๋อ
เขาไปประกวด
ครับผม แต่ว่าสายเนื้อสายหยังกับพ่อได้ขายอยู่
สายเนื้อสายหยังกับสวนอาทิตย์บ่ได้ครับ
ส่วนวันวันอาทิตย์สิขายดี
อ่าพวกนี้สวนอาทิตย์บ่ได้เพราะวันอาทิตย์เนี่ยขายดีแห้ง
อ๋อ ขายดีนะครับสายเหนือสายหยังเนาะ
ครับผม
นะครับเวียดนาม
แกเวียดเข้าหลาย
กับเข่าหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือสุดที่วัดฟาร์มนะครับเป็นยูทูบเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับอาร์ตจับครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ได้หยังมาแน่มาเนี่ย
มื้อนี้ได้งัวใหญ่ครับ
หัวใหญ่เป็นจังไหน
แม่นมา มาส่งเวียดเพิ่น
เอามาส่งเวียดเอามาทุกตัว
เอามาสองตัวครับ
เอามาสองตัวปิดเบิดแล้ว
ครับ
หมานบ่
พ่อได้เล่ม
พ่อได้เล่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแสดงว่า
ดึงซอยทั้งบ้านมานะครับ
อ๋อ ดึงซอยทั้งบ้านนะครับพี่น้องครับเป็นจะได้ตลาดมื้อนี้ จากบรรยากาศที่
มื้อนี้ ย่างรอเบิ่งควายมื้อนี้ควายฝืดแห้งเลยครับ
อ๋อราคาบ่ปานใด
บ่ปานใดถือเขายังซื้อ
งัว อ๋อ
แม่น มื้อนี้ถือเขายังซื้อ
แสดงว่าเขาก็ สามารถกดราคาเขาได้
โอ้ยกด
กดนะครับพี่
บ่ได้ขายหลายอยู่เด้ครับเขาแก่กลับหลายแฮง
อ๋อแกกลับหลายแสดง
ปกตินี่ควายเต็มคอกอะหยะแล้ว
อ๋อ
บ่ทันเครื่องอยู่
วันเคิงนะครับมื้อนี้นะครับ
ตลาดจนวายครับ
น้องอาร์ตเพิ่นว่าตลาดไหว้ยังกับบ่ทันได้เคิงแสดงว่าอ่าเพิ่นรอเป็นเป็นวันอาทิตย์เนาะ เพิ่นรอ
อาทิตย์ว่าหันก็อยากอ่อนอยู่ครับมันเพิ่นว่าคือตามสอบถามเพิ่นว่า
อ๋อ
คันส่งได้ก็ซื้อหลายส่งบ่ได้ก็ซื้อน้อยเดะจักแม่นบ่แม่นตัวนี้ก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ ครับ ครับอ่านี่คือ
ครับ
อ่าจากน้องอาร์ตอ้าวน้องอาร์ตฝากเบอร์ผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำ
ครับผมศูนย์หกสองครับ
ครับ
แปดแปดเก้า
ครับ
ห้าสามห้าสองครับ
อาร์ตนะครับน้องอาร์ตนะครับ
ครับผม
อยู่แถว อ่า
วารินสำโรงครับ
วารินสำโรงนะครับเด้อผู้ใด
แม่นครับ ไปได้เบิดครับว่าแต่งามราคาได้กัน
วัด วัดแต่งาม ราคาได้การ
แม่นครับ
บ่ย่านพ่อเมธ
บ่ย้านครับย้านแต่บ่ขาย
บ่ย่าน ย่านแต่บ่ขายนะครับ
แม่นครับ
ให้น้องอาร์ตมันมันครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
บรรยากาศ ทางด้านหลังนะครับ จะเป็นขอกนะครับขอกผักนะครับ เดี๋ยวสิส่วนสุทธิวัฒน์ย่างไปเบิ่งขอก <laughs> นี่ครับพี่น้อง
อ๋อในคอกว่ะ มื้อนี้บ่เต็มปกติเต็มเลยครับ
ปกติเต็มนะครับ เด้อนี่
เต็มเลยมื้อนี้อาจจะ บ่ได้ราคาเขาก็บ่ขาย
บ่ได้ราคาเนาะ
เขากดแฮะเขาต้องยอม
เขากดเขากดราคา
ยอมกลับเมื่อก่อน ถ้าวันอาทิตย์มามันสิแย่งกันอีก
เอ่อวันอาทิตย์
เขาแก่เขาบ่หลายนำครับมื้อนี้
มื้อนี้เฒ่าแก่เขาบ่หลายนะครับ
ครับเห็นรถรถพ่วงรถหยังเขาบ่มี
อืม
ปกติถ้ารถพ่วงเต็มเลย
ครับ
เต็มนี่ปุ๊บแย่งกันได้บาดแย่งกันซื้อ
แย่งแย่งกันซื้อนะครับ
ทางเหนือเนี่ยบ่ซื้อเขาบ่ซื้อเลยเพราะทั้งเหนือเนี่ยทั้งเวียดเนี่ย
ก็สิ ครับ นี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ของบ่เต็มเด้อครับเด้อ
ว่างเลยทั้งหมดก็ว่าง
ว่างนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้
บอกว่าง
ของว่าง
ว่างหลาย
แต่ว่าที่เห็นซื้อนี่คือเป็นไส้ใหญ่เนาะ
เอาโบ
กล้วยนี่เป็นไส้ใหญ่เด้อครับ
โบเอาเงินมาให้จอยไว้ให้นายจอย
นี่
เจ็ดพันสอง
นี่ครับพี่น้องครับ
โบโบเอาเงินมาให้จอยไอ้นายจอย
มื้อนี้วันพุธนะครับก็สรุปว่า อ่า ตลาดร่องนะครับ
ราคาเจ็ดพันสอง
ในห้างสิเขาบ่หลายนะครับ แล้วก็งัวควายกับเขาบ่หลายนะครับ พี่น้องครับ
ไอ้อยู่ช่องไหนเนาะครับเนาะ
ช่องช่องบารุชิเกตครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศสายๆนะครับของอ่าวันพุธนะครับมื้อนี้ก็สิได้เห็นว่านะครับงัวก็บ่หลายนะครับคนซื้อก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ แต่ว่าพ่อค้าพ่อขายนะครับก็มีมาพอปะปายครับพี่น้องครับก็สู่วันอาทิตย์บ่ได้ครับอ่ามื้อนี้นะครับสำหรับบรรยากาศก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ